ราชบุรี จังหวัดเล็กๆ แต่รุ่มรวยไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติริมฝั่งแม่น้ำแม่กลอง ศิลปะหัตถกรรม รวมถึงวิถีวัฒนธรรมและชีวิตความเป็นอยู่ที่มีเสน่ห์ และเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าค้นหาแห่งหนึ่งในประเทศไทย ฉันได้ยินมาว่ามีผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์อาศัยอยู่ในราชบุรี เหมือนอย่างตอนนี้ ฉันสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของความเป็นไทยยวนอยู่รอบกาย จนทำให้ฉันอยากรู้จักพวกเขามากยิ่งขึ้น และทำให้ฉันเดินทางมาถึงที่นี่
เขาเรียกว่าศิลปะปูนปั้น ประเภทนูนต่ำเรื่องราวการเดินทัพมาอยู่ราชบุรี ตอนที่เมื่อเชียงแสนแตกแล้วเขาก็เคลื่อนย้ายพวกเราส่วนหนึ่งมาอยู่ที่ราชบุรี มาตั้งหลักปักฐาน อยู่ในราชบุรี แล้วก็ฟื้นฟูประเพณีต่างๆ
ครูสวัสดีค่ะ ครูอุดมสมพรค่ะ เป็นครูศิลป์ของแผ่นดิน ซึ่งได้รับการเชิดชูจากสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ และยังเป็นผู้อำนวยการจิปาถะภัณฑ์สถานที่บ้านคูบัวแห่งนี้ด้วย วันนี้ครูนะคะจะพาเราย้อนเวลากลับไป สองร้อย กว่าปี ผ่านการจัดแสดงในห้องต่างๆ ให้เราได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวไทยยวนจังหวัดราชบุรี ครูอุดมเริ่มต้นเล่าเรื่องราวของชาวไทยยวน ว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีถิ่นอาศัยอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย หรืออาณาจักรล้านนาในอดีต หลายคนเรียกพวกเขาว่าชาวโยนกเชียงแสน ผลจากการทำสงครามในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ชาวโยนกเชียงแสน ถูกจัดแบ่งครัวเรือนออกเป็นห้าส่วน แยกย้ายกันเดินทางออกไปห้าเส้นทางคือ เชียงใหม่ น่าน ลำปาง เวียงจันทร์ และเมืองหลวง ซึ่งกองทัพที่เดินทางมายังเมืองหลวงนี่เอง ที่มีบางส่วนขอตั้งหลักแหล่งที่เมืองสระบุรี และอีกส่วนได้เดินทางมาลงหลักปักฐานในพื้นที่ริมฝั่งขวาของแม่น้ำแม่กลอง จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ ครูอุดมพาฉันเดินทางผ่านกาลเวลา ย้อนกลับไปยังแผ่นดินโบราณบ้านคูบัวจังหวัดราชบุรี ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นชุมชนที่มีความรุ่งเรืองด้านการค้าในยุคสมัยทวารวดี เศษอิฐและวัตถุโบราณเหล่านี้ค่ะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ถูกขุดพบแบบไม่ได้ตั้งใจโดยชาวบ้านคูบัว เมื่อครั้งที่มีการพัฒนาพื้นที่เพื่อทำการเกษตรค่ะ ห้องนี้นี่เกี่ยวกับอะไรคะ
ห้องนี้เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องใช้ในการทำไร่ไถนาของชาวเชียงแสนแต่โบราณโบราณ
ชาวไทยยวนเนี่ยมีอาชีพเกี่ยวกับการทำนาแล้วก็ประมงพื้นบ้านใช่ไหมคะครู
มีอาชีพจริงๆเลยเนี่ยคืออาชีพทำนาแต่มีอุปกรณ์ในการจับปลาเอามาให้เห็นอันนี้เป็นเพียงแค่จับปลาในนาข้าวเพื่อที่จะเอาไปต้มไปแกงกิน
ภาพชีวิตชาวไทยยวนชัดเจนขึ้นเมื่อฉันก้าวเข้ามาในห้องนี้ ภาพพ่อที่กำลังไถนาอยู่กลางทุ่ง ส่วนแม่และพี่สาวช่วยกันตำข้าวอยู่ใต้ถุนบ้าน ผุดขึ้นมาจากจินตนาการของฉันโดยไม่รู้ตัว ห้องนี้เหมือนเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ เป็นทั้งห้องนอน ห้องนั่งเล่นนั่งคุย การนอนหลับและพักผ่อนอยู่ในห้องเดียวกันของพ่อแม่ลูก ทำให้สามารถอบรมสั่งสอนลูกหลานในครอบครัวได้อย่างใกล้ชิด เป็นความอบอุ่นและความเรียบง่ายของครอบครัวชาวไทยยวนจริงๆค่ะ ฉันตามครูเข้ามาในห้องเล็กๆอีกห้อง ครูอุดมบอกว่าห้องนี้เราจะได้เห็นวิถีชีวิตชาวไทยยวนกันตั้งแต่เกิดเลย
อันนี้คือห้องคลอด
อ่าครูพาหนูไปดู
ห้องหมอตำแยนี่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 แม่บ้านกำลังคลอดลูกแล้วมีหมอตำแย
ครูคะ ห้องครัวกับห้องคลอดอยู่ใกล้กันแบบนี้เลยเหรอคะ
เวลาคลอดลูกมักจะคลอดกันในครัวมีที่คลอดลูกหมอตำแยแล้วห้องครัวก็อยู่อีกส่วนหนึ่งแต่ก็อยู่ใกล้ๆกันไว้อาศัยต้มน้ำร้อน
เราได้เห็นพัฒนาการครัวไฟของชาวไทยยวนในห้องนี้ด้วยค่ะ เริ่มจากเตาไฟที่เป็นแบบก้อนเส้า ต่อมาพัฒนาเป็นเตาอั้งโล่และเตาแก๊สค่ะ นี่ค่ะ ตู้เก็บกับข้าวแบบโบราณ เป็นภูมิปัญญาที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คงเก็บกันไว้ในตู้เย็นแบบนี้แล้วค่ะ โอ้ หลากหลายข้าวของเครื่องครัวที่ฉันเห็นทำให้เข้าใจได้ว่าวิถีชีวิตชาวไทยยวนนั้นมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยและวิวัฒนาการทางสังคมไม่ต่างจากกลุ่มชาติพันธุ์หรือคนเชื้อชาติอื่น คุณยายกำลังทำโมบายดอกเข็มค่ะ เป็นโมบายที่ชาวไทยยวนนิยมห้อยไว้ในบริเวณบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ โอ้ ครูคะ นี่เขากำลังประชุมกันเรื่องอะไรอยู่เหรอคะ ในการทำงานด้านพัฒนาชุมชนจำเป็นต้องมีการระดมสมองระดมความคิดฟังความเห็นกันจิปาถะภัณฑ์สถานบ้านคูบัวแห่งนี้สำเร็จได้ด้วยพลังประชาธิปไตยและความร่วมมือของคนในชุมชนการจัดแสดงในห้องนี้สื่อสารในสิ่งที่ครูบอกเล่าไว้ได้อย่างชัดเจน ส่วนหุ่นขี้ผึ้งพระสงฆ์ด้านหลังนี่เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อความถึงการนับถือพุทธศาสนาของชาวไทยยวนที่มีมาอย่างยาวนานและความศรัทธานั้นยังคงอยู่ถึงปัจจุบัน บันไดบ้านแบบโบราณเหมือนทางเชื่อมแห่งกาลเวลาเลยค่ะ และแล้วฉันก็มาถึงห้องจัดแสดงวิถีวัฒนธรรมที่จับต้องได้ของชาวไทยยวนนั่นก็คือผ้าจกหรือผ้าซิ่นตีนจก ผ้าจกของชาวไทยยวนในอดีตเป็นผ้าฝ้ายค่ะในห้องนี้เราก็จะได้เห็นตั้งแต่เครื่องมือการตีฝ้าย อิ่วฝ้ายไปจนถึงการทอผ้าจกบนหูกหรือกี่ในปัจจุบันค่ะ ครูอุดมบอกฉันว่าสำหรับชาวไทยยวนแล้วผ้าทอมีความสำคัญและผูกพันกับวิถีชีวิตนับตั้งแต่เกิดจนถึงลมหายใจสุดท้าย ผู้เป็นแม่จะเตรียมทอผ้าอ้อมไว้ให้ลูกที่กำลังจะเกิดมาทอผ้าสบงจีวรอังสะเมื่อลูกชายถึงวัยต้องบวชทอซิ่นตีนจกผ้าสบายสำหรับลูกสาวยามออกเรือนและพิถีพิถันทอผ้าซิ่นตีนจกผืนสุดท้ายไว้สวมใส่ยามสิ้นลม ขอดูหน่อยนะคะคุณยายกำลังทอผ้าซิ่นตีนจกลายไหนอยู่เอ่ย อืม ย่ายายทั้งห้าท่านนี้ถือได้ว่าเป็นตัวแทนของหญิงชาวไทยยวนผู้มีหน้าที่เรียนรู้สืบทอดและส่งต่อภูมิปัญญาการทอผ้าจกจากบรรพบุรุษไปสู่ลูกหลานค่ะ อย่างคุณยายทวดทองคำท่านนี้ก็เป็นคุณแม่ที่ส่งต่อวิธีการทอผ้าจกให้กับคุณยายน้องและคุณยายไหลตั้งแต่ยังเป็นเด็กและทุกวันนี้ลูกหลานของคุณยายทั้งสองก็ยังคงทอผ้าอยู่ค่ะ และถ้าแต่ละท่านยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็คงมีอายุร้อยกว่าปีกันทุกคนนั่นก็หมายความว่าครอบครัวนี้มีการส่งต่อวิธีการทอผ้าซิ่นตีนจกมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วค่ะ
นี่คือลายผ้าโบราณที่ถอดแบบออกจากผ้าเก่ามาเป็นลายให้ลูกหลาน ได้สืบต่อ
ครูอุดมได้ถอดแบบลวดลายผ้าจกโบราณไว้ถึงแปดลายได้แก่ กาบ กาบซ้อนหัก หน้าหมอน โกงเก้ง โก้งเก้งซ้อนเสีย ดอกเสีย หักนกคู่ และกาบดอกแก้ว รวมถึงลายแคทราย ซึ่งเป็นลวดลายผ้าจกที่ครูได้คิดขึ้นใหม่ รวมเป็น เก้า ลายหลัก ที่เก็บรวบรวมไว้ และสามารถเรียนรู้ได้จากระบบคอมพิวเตอร์
ความจริงๆแล้วเนี่ยแคทรายเนี่ยนะ pattern ประกอบตั้งแต่ดอก ตั้งแต่นกตั้งแต่อะไรต่างๆที่ ที่เห็นเนี่ยนะ เป็นลายดั้งเดิมแต่มีลายที่ใหม่ก็คือดอกแคทราย
แล้วดอกแคทรายนี่มาจากไหนอะคะ
แคทรายเป็นต้นไม้ ประจำท้องถิ่น เมื่อสมเด็จพระเทพเสด็จเปิดโรงเรียนเราก็เตรียมเอาต้นแคทรายเล็กๆไปให้ท่านพระองค์ท่านทรงปลูก เมื่อปลูกได้สี่ปี ต้นแคทรายงาม ออกดอกเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็เลยเอาดอกเนี่ย ของดอกแคทรายเนี่ย มาสร้างเป็นกราฟให้มีรูปทรงคล้ายๆกับดอกแคทรายเป็นลายผ้าแล้วทอเป็นลายผ้าลายแคทราย
โอ้โห ทำไมถึงได้สวยงามและมากมายขนาดนี้คะ แต่ที่เห็นนี้ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ครูยังเก็บผ้าทออีกมากมายไว้ในลิ้นชักเหล่านี้ค่ะ ผ้าสิ้นตีนจกฝีมือชาวไทยยวน ทั้งที่มีลวดลายสีสันตามขนบโบราณ และที่ทอขึ้นใหม่ พัฒนาตามยุคสมัยรวมแล้วกว่า สามร้อย ชิ้น ได้ถูกรวบรวมไว้ในห้องจัดแสดงนี้ทำให้จิปาถะภัณฑ์สถานบ้านคูบัวแห่งนี้ ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องผ้าทอไทยยวนราชบุรี ที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศ ครูอุดมและชาวบ้านคูบัวใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปีในการรวบรวมผ้าทอทั้งหมดที่อยู่ในห้องนี้ค่ะ ซึ่งผ้าทอแต่ละผืนนั้นมีที่มาที่น่าสนใจเชียวค่ะ
ผ้าผืนนี้เป็นผ้าคีริ้ว
ฮะ ผ้าคีริ้วเหรอคะ
แล้วก็เอาไปทิ้งขว้างให้มันค้างไว้ที่บนกอไม้ไผ่สีสุก แล้วก็เป็นลวดลายที่ถอดแบบและอนุรักษ์ที่ได้รับรางวัลพระราชทาน ก็ผ้าผืนนี้
ผ้าผืนนี้เลย
ใช่
หรือผืนนี้ที่ครูเล่าว่าเป็นผ้าสิ้นที่คุณยายท่านหนึ่งสวมใส่ในวันที่จากโลกนี้ไป ในขณะที่เก็บรวบรวมผ้าทอ ทำให้ครูได้เห็นถึงลักษณะที่โดดเด่นของผ้าทอแต่ละท้องถิ่น ซึ่งต่อมาได้แบ่งผ้าซิ่นตีนจกไทยยวนออกเป็นสามตระกูล ตระกูลแรกคือผ้าซิ่นตีนจกไทยยวนราชบุรีตระกูลคูบัว ที่นิยมทอลายหลักเป็นลายกาบ ดอกเซีย หน้าหมอน โก้งเก้ง โก้งเก้งซ้อนเซีย และกาบซ้อนหัก ส่วนผ้าตีนจกตระกูลดอนแร่ส่วนใหญ่จะทอเป็นลวดลายกาบดอกแก้วค่ะ ครูบอกว่าคนดอนแร่นั้นทอลวดลายนี้กันจนชำนาญ จนแทบจะหลับตาทอได้เลยค่ะ จุดสังเกตของผ้าทอตระกูลนี้คือ การใช้สีแดงดำและส่วนของตีนจกที่กว้างกว่าตระกูลอื่นค่ะ
นี่ตระกูลน้องโพสัตว์ที่อยู่ในดอกใหญ่ๆตรงกลางเนี่ยนะถ้ามองแล้วเราเรียกกันว่าเป็นสิงห์ลักษณะเด่นๆเป็นผ้าสามกษัตริย์มีทั้งผ้าไหมมัดหมี่ ถัดมาเป็นผ้าไหมยกมุก เลื่อยมา จนกระทั่งถึงมาจก
จบ การเข้ามาในจิปาถะภัณฑ์สถานไม่เพียงแต่จะได้เรียนรู้เรื่องราวของชาวไทยยวนเท่านั้นนะคะ เรายังได้รู้จักวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดราชบุรีด้วยค่ะ สภาพภูมิประเทศที่เหมาะสมแก่การอยู่อาศัยและทำมาหากิน ทำให้ราชบุรีกลายเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายถึง แปด กลุ่ม ได้แก่ ไทยยวน ไทยทรงดำ ลาวเวียง มอญ กะเหรี่ยง ไทยเชื้อสายจีน ไทยพื้นถิ่น และติมอร์ตะวันออก แม้จะมีความต่างทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ แต่สิ่งที่ฉันเคยรับรู้และมองเห็นก็คือ ความพยายามในการรักษาอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์ตนเอง พร้อมๆกับความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันของคนต่างชาติพันธุ์ ถ้ามองเผินๆแล้วอาจเห็นเป็นแค่พื้นกระเบื้องสีสันสะดุดตา แต่จริงๆแล้วนี่คือลวดลายผ้าจกไทยยวนค่ะ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าจิปาถะภัณฑ์สถาน เพราะทุกย่างก้าวที่เดินอยู่ในนี้คือเรื่องราวของชาวไทยยวน เครื่องใช้ทุกชิ้น เครื่องมือทำมาหากินทุกอย่าง และผ้าทอทุกผืน ล้วนแสดงถึงชีวิต ความเป็นอยู่ และวัฒนธรรมของชาวไทยยวน ที่ผ่านกาลเวลาและยุคสมัยมาอย่างแท้จริง ความเป็นจริงตามแบบวิถีไทยยวน ที่อยากเก็บไว้ให้ลูกหลานได้รับรู้ เรียนรู้และถ่ายทอดต่อไป